สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับลียองจืดกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายความแตกต่างระหว่าง EV Hybrid PHEV และ ePower ว่ามันต่างกันยังไง มีวิธีการทำงานอย่างไรบ้าง ดูคลิปนี้จบสามารถตัดสินใจซื้อรถได้ทันที หากพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ
รถยนต์ไฟฟ้าที่มีจำหน่ายในบ้านเราราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท หลักๆ ก็จะมีอยู่ 4 ประเภทนี้นะครับ ระบบแรกเลยก็คือระบบไฮบริด คนไทยเราจะคุ้นเคยกับระบบนี้นะครับ เพราะว่าแบรนด์เจ้าตลาดอย่าง Toyota Honda เนี่ยมีจำหน่ายในบ้านเรามามากกว่า 10 ปีแล้ว ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือ PHEV หรือ Plug-in Hybrid ซึ่งก็เป็นไฮบริดประเภทหนึ่ง แต่ว่าเขาสามารถที่จะเสียบปลั๊กไฟบ้านได้ ซึ่งการเสียบปลั๊กไฟบ้านแต่ละครั้งเนี่ยสามารถทำระยะทางในการวิ่งไฟฟ้าเพียวๆได้มากกว่า 50 กิโลเมตรขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนประเภทที่ 3 ที่กำลังได้รับความนิยมมากอยู่ในขณะนี้ก็คือรถ EV หรือรถไฟฟ้า 100% ส่วนระบบสุดท้ายก็คือระบบ e-power ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทางนิสสันนะครับ ต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันให้มากขึ้นนะครับว่าระบบทั้ง 4 นั้นแตกต่างกันยังไงบ้าง มีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ระบบไฮบริดกันก่อนเลย ระบบนี้จะใช้เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเป็นหลักนะครับ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่จะเป็นตัวช่วยเสริม โดยมอเตอร์ขับเคลื่อนจะทำงานในช่วงออกตัว และช่วงต้องการเร่งแซง บางรุ่นสามารถขับเคลื่อนในโหมด EV หรือใช้ไฟฟ้าล้วนๆได้ในระยะทางสั้นๆ ไม่เกิน 5 กิโลเมตร เมื่อแบตเตอรี่ขับเคลื่อนใกล้จะหมดแล้ว เครื่องปั่นไฟก็จะทำหน้าที่ปั่นไฟไปเก็บไว้ยังแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ ระบบที่ 2 ก็คือ PHEV ระบบนี้จะใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนเป็นหลักนะครับ โดยเราสามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านไปเก็บไฟไว้ยังแบตเตอรี่ เมื่อเราต้องการใช้ความเร็วสูง เครื่องยนต์ขับเคลื่อนก็จะถูกติดขึ้นมาเพื่อทำการขับเคลื่อน แล้วมอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน ในขณะนี้เครื่องปั่นไฟก็จะทำหน้าที่ปั่นไฟไปเก็บไว้ยังแบตเตอรี่ขับเคลื่อน ดังนั้นระบบนี้จึงไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องของการชาร์จไฟ ในขณะที่เราต้องการเดินทางไกลนะครับ ระบบที่ 3 คือระบบ EV ระบบนี้จะใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนเป็นหลัก พลังงานในการขับเคลื่อนได้มาจากการเสียบปลั๊กไฟ เพื่อการชาร์จไฟไปเก็บไว้ยังแบตเตอรี่ขับเคลื่อน ส่วนระบบสุดท้ายคือระบบ ePower ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของทางนิสสัน ระบบนี้จะใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนเป็นหลัก โดยมีแบตเตอรี่ลูกเล็กๆ ป้อนไฟไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน เมื่อแบตเตอรี่หมด เครื่องปั่นไฟเครื่องเล็กๆ ก็จะทำการปั่นไฟไปเก็บไว้ยังแบตเตอรี่เหมือนเดิม พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ FC ทั้งหลายว่าแต่ละระบบนั้นทำงานยังไง มีข้อดีข้อด้อยยังไงบ้าง
ก่อนจบคลิปนี้ผมมีคลิปดีๆมาฝาก เช่น อยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ หรือแคมเปญคืออะไร ซื้อรถอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด แตะที่ลิงก์ข้างบนเราจะมี list วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วก็ย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังได้นะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ